สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับอยู่ผมม่อนพาลุยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะพามาอัปเดต นี่ครับเป็นอ่า กล้วยตานีด่าง เมล็ดกล้วยตานีด่างก็เพาะวันที่สิบสี่นะครับวันนี้ก็ครบ หนึ่งอาทิตย์หรือว่าเจ็ดวันนะครับก็จะมาดูกันว่า น้องเนี่ยแทงหน่อหรือยัง แล้วก็ส่วนนะครับอันนี้เป็น ส่วนที่แทงหน่อมาแล้วเนี่ยก็คือ มอนสเตอร่าด่างไจแอนท์นะครับเขาบอกว่า แม่ไอเมล็ดของมันเนี่ยสามารถลุ้นด่างได้ก็เลย ลองมาเพาะดูครับว่า จะด่างหรือไม่หรือว่าจะออกมาเขียวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าเป็นของ กล้วยตานีก่อนนะครับนี่ครับกล้วยตานีนะครับ กล้วยตานีของเราเป็นกล้วยตานีด่างครับซื้อมา เท่าไหร่นะ เท่าไหร่แหละจำไม่ได้หก หกหรือแปดเมล็ดนี่แหละ จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาเขี่ยดูกันว่าน้องนั้นแตกหน่อหรือยังนะครับ ไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูนะครับ อยู่ในเอออยู่ในเออขออนุญาตใช้มือนะมือนี้ล้าง แอลกอฮอล์แล้วนะครับ นี่ครับเมล็ดแรก เมล็ดแรกก็ ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่แตกหน่อ ยังไม่อะไรเลย ดูสิ โอ้ไม่เห็นเอาเป็นภาพมัน มันไม่แตกหน่อครับเมล็ดแรกนะครับก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ เมล็ดที่สองดู เมล็ดที่สองก็ไม่แตกหน่ออีก อืมเป็นเพราะอะไรเอ่ย ก็นี้ก็เจ็ดวันแล้วหรือว่า ยังไม่ถึงเวลาของมันหรอครับ ยังไงก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ นี่เมล็ดที่สาม เมล็ดที่สามเมล็ดที่สามก็ยังไม่แตกหน่ออีกนะครับ อืมเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับมันยังไม่แตกหน่อเลยดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันยังไม่แทงหน่อขึ้นมา หรือว่า มันอาจจะยังไม่ถึง อ่าอะไรนะเวลาของมันหรอครับ หรือว่าเราทิ้งไว้เราจะกบแวมีสักรออีกสิบสี่วัน รออีกอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับว่าน้องเนี่ยแตกหน่อหรือว่าน้องจะยังไม่แตกหน่อเหมือนเดิมอยู่ อ๋อก็รุ้นนะครับรุ้นเป็นครั้งแรกที่ทำนะครับอ่าทำไมถึงได้ถ่ายตรงนี้ก็คือฝนมันตกนะครับแล้วก็พื้นมันแฉะเลยถ่ายตรงนี้นี่ครับ ยังไม่เกิดนะครับเจ็ดวัน ส่วนนี่เลยมอนสเตอร่า ไจแอนท์ก็ซื้อเป็นเมล็ดมาเพาะนะครับอันนี้ก็ได้เท่าไหร่แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็ได้ประมาณสิบสองวันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ได้สิบสองวัน นี่ครับ นี่สิบสองวันเกิดขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแทงขึ้นมาสี่ เพราะว่าอันหนึ่ง หลุมหนึ่งมันขึ้นมาสองนะครับหลุมหนึ่งขึ้นมาสองแล้วก็มี แทงแทงหน่อขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับเป็นห้าแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะเอาใกล้ๆให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเป็นมุมใกล้นะครับเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่จะมี แทงขึ้นมาเล็กๆอีก หนึ่งนะครับนี่ก็เป็นมอนสเตอร่าไจแอนท์ของเราที่เพาะเป็นเมล็ดครั้งแรก ก่อนเพื่อนเลยครับอันนี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็จะมีตัวนี้ตัวใบตัวนี้ครับเห็นไหม มีตัวนี้นะครับที่โตกว่าเพื่อนแต่ว่าเกิดแทงแทงหน่อมาช้ากว่าแต่ว่า ซัดขึ้นมาสูงเลยนะครับตัวนี้ ก็สวยครับเห็นไหมครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนน้องลงกระถางให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับแต่ว่าตัวหลักของเราก็คือนี่ครับ ไอ้เจ้า เมล็ดกล้วยตานีด่างว่าจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ ผ่านไปเจ็ดวันอันนี้ก็สิบสองวันแล้วครับ และนี่ก็คือ การอัปเดตนะครับ สัปดาห์แรกของน้องกล้วยตานีด่างครับเป็นเวลาเจ็ดวันก็ยังไม่งอกส่วนอันนี้ก็เป็นมอนสเตอร่าด่างก็เอามาอัปเดตให้ดูนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายสักครั้งเลยนะก็เอามาให้ดูนะครับ อ่าเรา เราจะติดตามตัวนี้ กันต่อไปว่า อีกสัปดาห์ว่าจะเกิดหรือไม่นะครับอันนี้ก็ ถ้ามันตัวสมบูรณ์แล้วแล้วก็นำลงกระถางจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ครับก็ ขอจบการรีวิว ไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ